สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
วิทยาลัยการอาชีพละงูเปิดให้บริการตรวจเช็คสภาพความพร้อมของรถก่อนเดินทางสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับบริการได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ นายสะเทือนสรรพจักรผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพละงูเปิดเผยว่าด้วยกรมการขนส่งทางบกร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix It Center ให้วิทยาลัยการอาชีพละงูจังหวัดสตูลเปิดจุดให้บริการประชาชนศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix It Center เทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออำนวยความสะดวกและออกให้บริการตรวจสภาพรถทุกประเภทฟรีให้บริการกับประชาชนระหว่างการเดินทางเพื่อกลับภูมิลำเนาหรือเพื่อการท่องเที่ยวและบริการด้านอื่นๆเช่นน้ำดื่มที่พักที่พักผ่อนที่นั่งให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนระหว่างการเดินทางในช่วงวันหยุดเทศกาล โดยวิทยาลัยการอาชีพละงูตั้งศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix It Center เทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้บริการตรวจเช็คสภาพความพร้อมและซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์เบื้องต้นทั้งก่อนเดินทางและระหว่างการเดินทางรวมทั้งให้บริการสอบถามข้อมูลเส้นทางการเดินทางจุดพักรถการบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มเพื่อให้บริการแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนตลอดการเดินทางณองค์การบริหารส่วนตำบลนาทรอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอนุชา หมัดอดัม สวทสตูล รายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล